หันห่าง
โว้
น้ำอู้น้ำมันเบรกออกยะได้เป็น
โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับโอ้โหลองเบรกลองเบรก เบรกอยู่ไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งเหยียบ อย่าเพิ่งเหยียบเบรก เฮ้ยดูระบบหน่อยมา อย่าเพิ่งเอาลงอย่าลงทำไม
อ๋อมันไม่ลงแล้วนี่
ฮะ ลมมันยังไม่เต็ม ลมมันยังไม่เต็มปั้นลมก่อน โอ้เข็มไม้เข็มไม้ โอ้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ขึ้นขึ้น
ฮะ
ขึ้น
ไหน
ฟังเสียงคอ ฟังเสียงคอ
ขึ้นไหม อันนี้เป็นวอตำรวจได้ไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ได้ไหม
ฟังเสียงคอเวลาถอย
โอ้ลั่นหน่อยลั่นหน่อย เฮ้ย ลั่นหน่อย โอ้ยฮอร์ฮอร์ฮอร์ <laughs> เฮ้ยลมมันยังไม่เต็มมันยกไม่ได้ โอ้โห ช่างวิทย์จัดระบบให้ใหม่ครับ นี่ตำรวจต้องมาคุมนะครับงานนี้ <laughs> นี่รถตำรวจนะครับมาคุม <laughs> นี่ครับ น้ำลงบ่ ได้ ชุดนี้เป็นของฮีโน่ครับ โอ้ หล่อจัด เฮ้ยเสียงอะไรวะ ตอนนี้ก็ระบบเสร็จแล้วนะครับ ลูกพี่บอกจะลอง ลองดูหน่อย มาดูฝั่งนี้ ล่มขึ้นปะ ขึ้นปะ ไหน โอ้โห กี่ปอนด์มันเต็มกี่ปอนด์ตัด
เก้า
มันตัดปะ ตัดปั๊สปะ โอ้โหจากที่ไม่เคยปั่นลมนะครับตอนนี้ก็จะปั่นลมนะครับ
งานเข้า
นี่เป็นปั๊ม ปั๊มลมเกาะนะครับฝาก ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะใช้คอมเอนะครับ ห้าพันห้าครับ ทั้งชุดเลย ไปไง ไหนก้าวตรงไหน
ตัดเก้านี่สอบขีดที่สอง
อ๋อ ตัดไหม
ยังไม่ตัดเดี๋ยวตัด
เฮ้ยอยากดูตัดแรงไหมฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูที่ตัดเปิดประตูให้หน่อยวะ เรามาดูครับว่าลมจะตัดไหม เพราะว่าน้องฟ้าใสยังไม่มีที่ตัดนะครับ เนี่ยจะใส่ตรงนี้เขาเรียกอะไร รอฟังเสียงครับ โอ้ได้มาทุกอย่างเลย สุดยอดนะ ห้าพันห้าพันห้าเนี่ย เมื่อก่อนแบตแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ย้าย อุ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลยอ่ะนึกว่าเสียงอะไรอ่ะอู้รถผมไม่มีแล้วนี่ ต้องไปใส่แล้ว ต่อสายเครื่องซักผ้าก็จะดังปิ้ว เนี่ยอีกสักพักนะครับเดี๋ยวจะลองเบรกแล้วครับ ให้ลองเลย โอ้ ขยับให้ดูหน่อยขยับให้ดูหน่อย
ไม่กล้าไปคนเดียวไม่ใช่
ขยับก่อน
ไม่กล้าไปคนเดียว
เบรกนี่เบรกเบรกโอ้ยเยอะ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  ไอ้ลองเลยไหม โอ้ คือมันเหรอวะเฮ้ยไหนเหยียบโชว์หน่อยดิ เหยียบโชว์หน่อยเอ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้โห
ต้องขับดูรถ
ทีนี้เบรกไม่พอเหยียบก็จะเหยียบนะทีนี้ โอ้เท่ว่ะ
ไปไปไป
โอ้เบรกเบรกฮีโน่มันเท่จริงๆเสียงมันเท่เนาะพี่เนาะ โน่ หมูถังลมมันเสียงฮีโน่มันคืออีซูเนาะ
หักจุกไอ้เนี่ย หักจุกไอ้เนี่ย
หักถิ่มเลยหักถิ่มเลย หักถิ่มเลย โห
ไป
หล่อจัดเลยครับ
เออเกิน
โอ้ โหเหยียบไปก่อนเหยียบเหยียบ เหยียบก่อน เหยียบดูสิ เหยียบ โอ้ พอพอพอเหยียบเออนั่นแหละ เดี๋ยวเหยียบอีกเหยียบเหยียบพอรถหลังพอเหยียบเออนั่นแหละ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้โหหล่อจัด เหยียบเหยียบ เหยียบ หล่อเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย